สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำขนมปังธัญพืช จากเครื่องทำขนมปังอัตโนมัติ homemade สองหกสองสี่ศูนย์หนึ่ง ค่ะ เรามาดูส่วนผสมหลักนะคะ ก็จะมีแป้ง น้ำ น้ำมัน แล้วก็ยีสต์ที่แถมมาในกล่องค่ะ เริ่มจากเทน้ำตามด้วยน้ำมันลงไปในโถขนมปัง จากนั้นเทแป้งและตามด้วยยีสต์ลงไปค่ะ กดปุ่มเมนูเลือกเบอร์หนึ่ง กดปุ่ม Color เลือก Light และก็ตามด้วยกดปุ่ม Loaf Size เลือก สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วกด Start ปิดฝาเครื่องแล้วปล่อยให้เครื่องทำงานไปเรื่อยๆระหว่างนี้เราปล่อยให้เครื่องทำงานไปจนจบโปรแกรมที่เราตั้งไว้ค่ะเหลือเวลาอีก สองชั่วโมง สี่สิบแปด นาทีถึงจะเสร็จนะคะ ใจเย็นๆนะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะคะ โอ้โห หน้าตาน่ากิน กลิ่นก็หอมด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ